รักอยู่ในมือไม่ใช่ก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กู
ชาวจีนถึงกับอิจฉานักเรียนไทย ชีวิตนักเรียนในโรงเรียนไทยทำไมสนุกจัง วันนี้เราจะพามาดูปรากฏการณ์ไวรัลที่กำลังดังไปทั่วเอเชียเลยนะคะ เรื่องมันเริ่มจากคลิปง่ายๆ แต่กลายเป็นตำนาน เมื่อกลุ่มนักเรียนไทยจากโรงเรียนปากช่อง อัดคลิปเต้น แกว่งขาสุดชิล โพสต์ลง TikTok โดยผู้ใช้ชื่อว่าก้าบางกอก1/7 7ว่าดัด จัดว่าเด็ด จริงๆ คลิปนี้ใช้เพลงธรรมดาของ Diamond MQT เวอร์ชันรีมิกซ์โดย DJ King Dragon มาประกอบ แล้วพวกเขาก็เต้นในสไตล์ของตัวเอง ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่เต็มไปด้วยพลัง ความสนุก และความเป็นธรรมชาติแบบวัยรุ่นไทยๆ ปรากฏว่า โอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนชื่อเพลงค่ะ เพราะตอนนี้ยอดวิวพุ่งทะลุ 60 ล้านวิวแล้ว และยังกลายเป็นไวรัลที่ถูกเต้นตามใน TikTok กันทั่วประเทศ เรียกว่าใครไม่แกว่งขาถือว่าตกเทรนด์ไปเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กระแสนี้มันไม่ได้ดังแค่ในไทยนะคะ แต่ดังไกลไปถึงประเทศจีน และชาวจีนหลายคนที่ได้เห็นคลิปนี้ถึงกับออกมาคอมเมนต์ว่า อิจฉาเด็กไทยที่มีชีวิตในโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความผ่อนคลาย ต่างจากระบบการศึกษาในจีนที่เข้มงวดและเคร่งเครียด ลองคิดดูสิคะ เพียงการเต้นเล่น ๆ ของเด็กนักเรียนไทย กลับสะท้อนภาพของบรรยากาศในโรงเรียนที่ทั้งสนุก เป็นกันเอง และไม่กดดัน จนคนจีนเห็นแล้วยังอยากจะมีแบบนี้บ้าง วันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ ว่าชาวจีนคิดยังไง รู้สึกยังไง เมื่อได้เห็นไวรัลแกว่งขาจากเด็กไทย คลิปนี้จะทำให้เขาอมยิ้ม หรือถึงขั้นอยากย้ายมาเรียนไทยกันเลยหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ถ้าโฆษณามาขัดจังหวะ เปลี่ยนมาใช้ Flash Premium กันดีกว่า YouTube Premium เพียง 89 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท แค่สแกน QR Code ที่เห็นบนหน้าจอ เท่านี้ก็ฟินได้ยาว ไม่มีโฆษณากวนใจ คอมเมนต์แรก ความรู้สึกมีชีวิตชีวาของเด็กไทยมันแรงมากจริง ๆ แต่มัธยมปลายในจีน ความกดดันหนักเกินไป แล้วก็มีคอมเมนต์ชาวจีนหลายเม้นต์เลยค่ะ ที่ตอบกลับเม้นต์นี้ เด็กในห้องฉันก็เต้นได้เหมือนกันแหละ แต่ฉันนี่แหละกดไว้ไม่ให้ลุกขึ้นมาแกว่งขา อีกเม้นต์ตอบกลับว่า โดยรวมแล้วมันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก เพราะระบบไม่เหมือนกัน ระดับความเปิดกว้าง และแนวคิดก็ไปคนละทาง คอมเมนต์ต่อมา ทั้งการเรียนและการใช้ชีวิตของคนไทย มันให้ความรู้สึกเหมือนได้ใช้ชีวิตจริง ๆ อิจฉามากเลย คอมเมนต์ต่อมา นักเรียนมัธยมปลายในจีนไม่ได้มีความสุขแบบนี้เลย ตอนปีหนึ่งที่เพิ่งมาไทย แล้วเห็นนักเรียนมัธยม ก็อดไม่ได้ที่จะอุทานว่า นี่แหละคือชีวิตนักเรียนที่มีความสุขจริง ๆ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าฉันทำแบบนี้ในโรงเรียนแล้วก็คงโดนด่า แถมยังต้องเขียนรายงานตรวจสอบตัวเองแน่ๆ แล้วครูก็จะบอกว่า มีเวลามาเล่นๆแบบนี้ทำไมไม่เอาเวลาไปเรียน พวกเธอยังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมา นี่แหละคือกลิ่นอายของความสดใส และพลังชีวิตในวัยเรียนจริง ๆ คอมเมนต์ต่อมา พกมือถือมาส่งเสียงเอะอะโวยวายในทางเดิน ถ้าอยู่จีนแล้วก็เตรียมตัวเขียนรายงานสารภาพผิดได้เลย คอมเมนต์ต่อมา อิจฉาพวกเธอจังเลย ที่มีชุดนักเรียนสวยๆ คอมเมนต์ต่อมา ทำไมนักเรียนมัธยมต่างประเทศ เขาดูมีชีวิตชีวากันจัง แต่ของจีนเหมือนหุ่นยนต์เลย คอมเมนต์ต่อมา นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นคนมีชีวิตชีวาแบบนี้ในโรงเรียน คอมเมนต์ต่อมา ดีจังเลยนะ ของพวกเราเรียนนี่ไม่เบาเลย แถมยังห้ามส่งเสียงหรือเล่นกันในทางเดินอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมา นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นนักเรียนมัธยมที่มีชีวิตชีวาขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาที่อิจฉาไม่ใช่แค่เรื่องการเต้นเล่นสนุกนะคะ แต่คือบรรยากาศทางการศึกษาโดยรวมเลย นักเรียนไทยดูเหมือนได้ทั้งเรียนและได้ทั้งใช้ชีวิต แต่ที่จีนระบบการศึกษามันเน้นแต่ผลสอบมากเกินไป จนเหมือนว่าอย่างอื่นไม่สำคัญ ถ้ามันยังเป็นแบบนี้ต่อไป ความคิดสร้างสรรค์และความสุขของเด็กๆ ก็จะถูกบั่นทอนหมด คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่ฉันมาไทยครั้งแรก ตอนปีหนึ่งมหาลัย ได้เห็นเด็กมัธยมไทย ร้องเพลง เต้นเล่นในโรงเรียน ตอนนั้นแอบรู้สึกใจหายเลยค่ะ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าจริงๆ แล้วชีวิตนักเรียนมันสามารถเต็มไปด้วยพลังและความสดใสได้แบบนี้ แต่พอมองกลับไปที่มัธยมของเราในจีน มีแต่โจทย์กับข้อสอบ ไม่เคยได้กลิ่นอายของความเป็นวัยรุ่นแบบ คอมเมนต์ต่อมา การสอบเข้ามหาวิทยาลัยในจีน มันเหมือนสงครามที่ไม่มีทางถอย ทุกคนถูกบังคับให้สู้สุดชีวิต ครูกับผู้ปกครองก็จับตามองแต่ผลการเรียน เราสูญเสียวัยรุ่นที่ควรสดใส แลกมาเพียงแค่กระดาษคะแนนแผ่นเดียวเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา พอเห็นนักเรียนไทยยังยิ้ม หัวเราะ เต้นรำกันได้หลังเลิกเรียน มันอิจฉามากจริงๆ การศึกษาที่นี่ทำให้เด็กกลายเป็นเหมือนเครื่องจักรสอบ จนความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ควรจะมีในวัยเรียนก็ถูกพรากไปหมด คอมเมนต์ต่อมา เห็นนักเรียนไทยเต้นกันอิสระในโรงเรียน บอกเลยว่าอิจฉามากๆ เด็กมัธยมจีนอย่างเรา วันๆ จมอยู่กับโจทย์แบบไม่สิ้นสุด ตั้งแต่เช้าจนค่ำอยู่แต่ในห้องเรียน อย่าว่าแต่เต้นเลย แค่คุยกันสองประโยคในทางเดินยังโดนครูจ้อง นี่แหละคือความต่าง นักเรียนไทยได้ใช้ชีวิตจริงๆ ส่วนเราเหมือนหุ่นสอบเข้ามหาลัย และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงสะท้อนจากชาวจีนที่ได้เห็นคลิปไวรัลแกว่งขาของนักเรียนไทยค่ะ หลายคนถึงกับอิจฉา เพราะในสายตาของเขาเด็กไทยดูมีชีวิตชีวา ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น เล่นสนุก หรือการมีบรรยากาศโรงเรียนที่ไม่กดดันจนเกินไป ในขณะที่ชาวจีนเองก็บ่นว่าระบบการศึกษาของพวกเขาเข้มงวดจนแทบไม่มีเวลาได้หายใจ บางคนบอกว่าต้องอยู่โรงเรียนตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เสาร์อาทิตย์ยังต้องเรียนพิเศษ บางคนก็พูดตรงๆ เลยว่า เด็กนักเรียนในจีนเหมือนเครื่องจักรสอบมากกว่ามนุษย์ที่มีความสุข เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับภาพเด็กไทยที่ยิ้ม หัวเราะ เต้นเพลงธรรมดาได้อย่างเป็นธรรมชาติ มันจึงกลายเป็นไวรัลที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะไม่ใช่แค่การเต้น แต่คือการสะท้อนวัฒนธรรมการเรียน และการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สรุปแล้ว คลิปสั้นๆ ของเด็กนักเรียนไทยครั้งนี้ ไม่ได้แค่สร้างความสนุกบน TikTok แต่ยังทำให้ทั้งโลก โดยเฉพาะชาวจีน ได้หันกลับมามองว่า บางทีสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตวัยเรียน อาจไม่ใช่แค่คะแนนสอบ แต่มันคือความสุขเล็กๆ ที่ได้หัวเราะกับเพื่อน ได้เป็นตัวของตัวเอง และได้มีความทรงจำดีๆ ในวัยเรียน แล้วคุณล่ะ คิดว่าระหว่างการเรียนเพื่อสอบกับการเรียนเพื่อใช้ชีวิต สิ่งไหนสำคัญกว่ากัน